ก็ขอหนีเห่าเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยกันสั้นๆนะครับเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์จากค่ายจีนที่ไม่ได้มีจำหน่ายในไทย แต่ว่าหน้าตาของมันเนี่ยโอ้ชวนหลงไหลซะเหลือเกินนะครับ โดยจากในรูปภาพนี้นะครับหลายๆท่านก็น่าจะสังเกตได้นะครับว่าช่วงหน้าของตัวรถนั้นคล้ายกับ x-max300 ตัวปัจจุบันที่ทำตลาดอยู่ แต่พื้นฐานตัวรถเนี่ยก็เห็นได้เลยนะครับว่ามันคือ Aerox 155 นั่นเอง อารมณ์เหมือนกับเอาหน้า x-max300 มาใส่ Aerox 155 นั่นแหละ แต่ว่าดูไปดูมาเนี่ยแม่ดีไซน์ของมันเนี่ยใช้ได้อยู่นะครับ หากว่า Yamaha อยากจะออกแบบ Aerox ใหม่เนี่ย เอาแบบนี้ผมว่าก็ไม่แย่นะ ดูมีทรงดีด้วยนะครับ ผมคิดว่าวัยรุ่นน่าจะชอบกัน ซึ่งดูเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยพี่จีนจะมาล้ำนะครับ โดยปกติเนี่ยพี่แกจะคอยตามก๊อปต่างๆนะก๊อปรุ่นนู้นรุ่นนี้เอาให้เหมือนเป๊ะนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยล้ำหน้าไปแล้วนะครับ คือดักทางเลยว่า มาหรือเอาหน้า X-Max มาใส่กับ Aerox C มันจะได้มีหน้าตาโฉมใหม่ จะได้เป็น original ของเราเอง ก็นั่นแหละ พี่จีนอาจจะคิดประมาณนี้ก็ได้นะครับ ผมลืมบอกรุ่นไปเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า se05 นะครับ จากค่าย Haojin Motor ซึ่งค่ายนี้เนี่ยก็ทำตลาดอยู่หลายประเทศนะครับ แล้วก็หลายรุ่นด้วยนะครับ และส่วนใหญ่เนี่ยหน้าตาก็จะคล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าหากเรามาพูดกันถึงตัวรถนะครับ กับเจ้า se05 คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดานะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมันให้มาเกินเบอร์ใช้ได้เลย อย่างเครื่องยนต์เองเนี่ยก็เป็นขนาด 150 cc 1 ลูกสูบจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะครับ และที่สำคัญมีหม้อน้ำด้วย ยังไม่พอนะครับ ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็ถือว่าขิง Aerox ตัวจริง เพราะว่าให้มาถึง 10.7 ลิตร และในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ถือว่าทำได้ดีเลย โดยข้อมูลของเจ้า se05 คันนี้ระบุว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะอยู่ที่ 2.27 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ถ้าหากคิดเป็นกิโลลิตรแล้วนะครับจะได้อยู่ที่ประมาณ 44 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าไม่แย่เลยนะ เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะเห็นรถจีนกินดุกว่านี้ และในเรื่องของฟังก์ชันติดรถก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าชุดไฟหน้าเนี่ยเป็น LED นะครับ ไฟท้ายเป็น LED หน้าปัดเรือนไมล์เป็น Full Digital แต่ว่าสีสันนั้นดูเหมือนว่าจะสวยกว่าต้นแบบอย่าง Aerox ซะอีก ส่วนโช้คหลังก็ให้มาเป็น sub tank ด้วยนะ ก็ดูใจป๋าใจป้ำน่าดูเลยนะครับ และที่พีคยิ่งกว่าพีคอีกนะครับ ก็คือเรื่องของระบบเบรกนั่นเองนะ ที่เจ้ารถจีนคันนี้เนี่ยมันให้มาเป็นดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังเลยนะครับ แถมมาพร้อมกับระบบเบรก ABS อีกด้วย ซึ่งเจ้า Aerox ที่เป็นต้นแบบเนี่ยมันเป็นดิสหน้าอย่างเดียวนะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรก ตรงนี้จะเรียกว่าขิงมาทั้งไร่ก็ไม่แปลกนะครับ คือให้มาเวอร์วังอลังการเลยแหละ แต่ว่าเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน ในเรื่องของราคา และก็รายละเอียดอื่นๆนะครับยังไม่ชัดเจนนะไม่แน่ใจเลยเพราะว่าไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมก็อย่างที่เห็นเนาะเป็นรถที่สวยงามดีใช้ได้นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้มาโอเวอร์เลยแต่ว่ามันคงไม่เข้ามาขายในไทยแน่นอนด้วยความที่แบรนด์นี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำตลาดในไทยนั่นแหละแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับชอบไม่ชอบสวยไม่สวยยังไงเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าผมค่อนข้างชอบนะครับมันดูแปลกตาตอนเราเห็นแว็บแรกนะแต่มองไปมองมาแล้วมันก็สวยดีเหมือนกันก็นั่นแหละครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองต้องไปแล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าใจเจียน